วันนี้สวัสดีครับ เราก็มาอยู่กับช่อง WatLove กันอีกแล้ว วันนี้นี่เลยครับผมมีชุดก่อสร้างของ CAT นะครับ นี่มานำเสนอ มีรถอะไรบ้าง เดี๋ยวเราจะมานำเสนอกันเลยนะครับ ข้างหลังก็เป็นตัวแถมนะครับ ที่เรานำเสนอเคยนำเสนอไปแล้วในคลิปต่อต่อไปนะครับ คันนี้คันแรกเลยนะครับ ก็จะเป็น CAT รถตักนะครับ มีรถตักมีกระบวยตักได้ด้วยนะครับ แล้วก็มีขุดนะครับ โอ้งานดีมากเลยนะครับ งานลิขสิทธิ์ของ CAT นะครับ แล้วก็จะเป็นขุดตักได้นะครับผม มาเราเริ่มมาคันที่สองเลยครับ คันที่สองก็จะเป็นเจ้ารถบดนะครับ ก็จะมีหูบดด้วย แล้วก็จะมีที่บดนะครับ นี่แล้วก็จะเป็นนี่ แล้วเขาก็จะวิ่งได้อย่างนี้เลยตึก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 เขาจะเป็นอย่างนี้เลยปึ๊ด เรามาดูคันที่สามกันเลย คันที่สามก็จะเป็นเจ้ารถตักนะครับ ของ CAT ล้อก็จะเป็นพลาสติกนะครับ งานก็โอเค ถือว่าดีมากเลยนะครับ น้องๆ หนูๆ ท่านใดที่สนใจก็ search หาได้เลยนะครับ กับรถตักของ CAT นะครับ นี่เป็นไง อย่างสวยอย่างสวย แล้วก็วิ่งได้ปืนปืน ปืน แล้วก็จะมีคันนี้นี่ที่เรายังไม่ได้แกะเลยนะครับ กับเจ้ารถตักเหมือนกันที่มีอยู่อีกหนึ่งคันนะครับ ของ CAT นะครับ นี่เขาก็จะมาเป็น number อย่างนี้เลยนะครับ Mini Challenge นี่ของ CAT นะครับ Mini Challenge แล้วเขาก็จะมีคำอธิบายมาข้างหลังนี่ครับ ในราคา 195 บาท นี่นะครับเขาก็จะเป็นประมาณนี้ เดี๋ยวแต่ผมจะมีอะไรมารีวิวก็จะเดี๋ยวมานำเสนอต่อนะครับ คลิปนี้ก็สวัสดี